เลื่อยยนต์นะครับ พอเราไม่ได้ขับนานๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยาก พอสตาร์ทได้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เบิ้ลแล้วก็วอดกำลังนี่แทบไม่มีเลย วิธีซ่อมนะครับให้เราถอดคาบูแล้วก็ไปล้างใหม่นะครับ ส่วนวิธีการถอดเนี่ยก็ถอดไม่ยากเลย ถอดยังไงก็ใส่กลับอย่างนั้นเลยนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นที่คาบูนี่แหละนะครับ เราจอดนานนะครับไม่ได้ขับเลย พวกน้ำมัน 2T เก่าเนี่ยมันก็จะตกตะกอนแล้วก็ไปปิดทางรูน้ำมันรูอากาศของเขานะครับ เราแค่ถอดมาล้างมาเป่าให้สะอาด แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็เปลี่ยนหัวเทียนให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงคลัตช์นะครับ ถ้าขยันเนี่ยก็แนะนำให้ถอดมาล้างนะ เพราะว่ามันจะมีพวกขี้เกลือนะครับ อาจจะทำให้มันหนืดก็ได้นะ เวลาที่เราเบิ้ลเนี่ยรอบเครื่องมันจะไหลนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เลื่อยยนต์เครื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้เนี่ยมันซ่อมไม่ยากนะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปดูมาร์กดูอะไรเหมือนกับเครื่องมอเตอร์ไซค์นะลองดูนะครับซ่อมไม่ยากเลยถ้าถอดแล้วมันประกอบกลับไปไม่ได้เนี่ยก็พาไปให้ช่างแถวบ้านเนี่ยประกอบให้ก็ได้นะครับ